สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อรองถึงกับขนลุกแม่ทุมมาหาในฝันให้หายคิดถึงพร้อมบอกเลขรวยครั้งก่อนก็ถูกมาแล้วล่าสุดพ่อรองได้ออกมาเผยถึงสภาพจิตใจของตัวเองในตอนนี้ว่าเริ่มดีขึ้นถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงตลอดเวลาที่มีความสุขที่สุดก็คือการได้ออกมาทำงานคือไม่ต้องคิดไงได้เจอคนนู้นคนนี้แต่พอเวลากลับบ้านก็นั่งจ่องอยู่คนเดียวมันก็คิดถึงแล้วพ่อเอารูปเขามาติดบนหัวนอนด้วยก็เห็นตลอดทำอะไรไม่ได้นอกจากนี้พ่อรองยังเผยว่าแม่ทุมได้มาหาแต่มาหาในฝันหรือว่าเราคิดมากไปก็ไม่รู้นะเขามาวันแรกวันที่สิบห้าตุลาคมเรานอนอยู่ก็ฝันว่ามีคนมายืนหน้าบ้านเปิดหน้าต่างไปดูอ้าวแม่ไปยืนทำไมหน้าบ้านเขาบอกสูบบุหรี่เสร็จก่อนเดี๋ยวควันไปโดนหลานเราก็บอกรีบๆเข้ามาในฝันเราปิดหน้าต่างแล้วลงมานอนต่อเอ๊ะทำไมยังไม่เข้ามาก็ออกไปโผล่ดูไปไหนของเขาหันไปดูหน้าบ้านก็ไม่มีหันไปเจอบ้านเลขที่เลขสามแปดหนึ่งตื่นเช้ามาสะดุ้งโทรหาเพื่อนให้จัดการให้อยากซื้อหวยสามแปดแปดสามก็ถูกมาหลายตั้งเมื่อคืนเมื่อคืนก็มาอีกแล้วมาถึงเธอเธอซื้อหวยให้ฉันหน่อยเราก็ถามจะซื้ออะไรเขาบอกว่าซื้อแปดห้าเราก็บอกได้ได้ในฝันนะหวยมันก็ออกแล้วเราก็บอกแม่เธอเล่นหวยไม่ดูตาม้าตาเรือหวยมันออกเก้าห้าหนึ่งแต่แม่ให้ซื้อแปดห้ามันก็ถูกกินสิในฝันนะเมื่อคืนเลยในฝันเขาก็มาสวยเลยแต่งหน้าเหมือนเดิมปากแดงๆซึ่งเลขที่แม่ทุมให้พ่อรองซื้อก็คือเลขแปดห้านะคะแต่พ่อรองฝันว่าเลขออกเก้าห้าหนึ่งค่ะใครชอบเลขไหนก็ตามเลขนั้นได้เลยนะคะแปดห้าและเก้าห้าหนึ่งค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที news ขอบคุณค่ะ